เอาเลยครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะพาแฟนฟาร์มหรือว่าช่วยแฟนฟาร์มนั่นเองนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับผมบอกเลยว่าโคตรมันโคตรสนุกนะครับผมเล่นกับแฟนผมเป็นครั้งแรกด้วยที่เราเนี่ยอัดคลิปแล้วเล่นด้วยกันจริงๆนะทั้งสองคนนะมีแค่สองเราสองคนไงคุณผู้ชมเออใครอยากเห็นก็นั่นแหละครับไปดูคลิปนี้เลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปกันดีกว่า let's go ไปดูกันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยที่รักอยู่ไหนอ่ะที่รัก
อยู่ข้างบนเลยค่ะไอ้ไอ้
พูดใหม่พูดใหม่เสียงกระตุกมากเลยอะไรนะ
ค่ะ <laughs> อยู่ข้างบนค่ะอยู่ข้างบนนี่แหละ
ไหนอ่ะ บนไหนอ่ะอ๋อนั่นไงตัวใหญ่ใช่ไหมเฮ้ยคุณคุณฟาร์มนี่ได้แล้วเหรออ๋อ
ใช่ ได้ดีคุณแต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึง
อ๋อคุณอยู่ข้างล่าง คุณอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปหา
ข้างบนข้างบน
ข้างล่างคุณอยู่ข้างล่างข้างบนเลยเหรอมันจะมีข้างบนอีกรอบหนึ่ง ข้างล่างคุณอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
ใช่ก็มันก็มีข้างบนอีกรอบหนึ่งอ้าวคุณผมตาย
หาแป๊บหนึ่ง เอ้าแล้วคุณอยู่ไหน คุณตายแล้วแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> กำลังไปแป๊บนึง
ไหนอะคุณอยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลยอ๋อนั่นไงเจอแล้ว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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
quest แรกอะ ที่รับ quest เลย
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD กับกับใครครับเนี่ย
ไปดี คลิปเองค่ะ
อ๋อนาราทิพย์คนเดิมนะ
คลิปเหมือนเดิมใช
ก็ยังไม่ได้ทำช่องนะครับคุณผู้ชมใจเย็นเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะครับโอเคคือตอนนี้เนี่ยผมจะมาอ่าเขาเรียกว่าสอนไม่ใช่ช่วยฟาร์มเนาะที่รักเนาะมาช่วยแฟนผมฟาร์มเองนะครับผมคุณผู้ชมด้วยผลฟีนิกซ์นะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้ช่วยได้อยู่แล้ว
่ วิ่งเหรอ
นะ ใช่คุณก็ใช้พระได้ชิวอยู่แล้วแหละคุณเลเวลเท่าไหร่นะคุณเลเวลหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ผลละใช่ เขาก็ใช้แบบ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะใช่
โอเคก็ถือว่าเยอะนะฟาร์มมากับมือแล้วครับตั้งแต่เกาะแรกเนาะก็ผมให้ให้แฟนผมเนี่ยลองไปเล่นดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมป้าคุณผู้ชมคลิปนี้ขอกี่ไลค์ดีที่รักฮะ
สองพันไลค์ค่ะเหมือนเดิมเลย
สองพันไลค์นะสองพันไลค์คุณผู้ชมก็คือแบบว่าผมทำเร็วกับแฟนมาเยอะแล้วกูขอทำดีหน่อยละกันโอเคขอสองพันไลค์นะครับมากับบักลูก้าเหมือนเดิมนะครับผมชอบตัวมันนะมันเกรียนดีมันดูหัวเกรียนดี
<laughs> อ่ะบักลูก้าเหรอ
ใช่โอเคปาลุยเลยละกัน
อ๋อ
let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวแฟนผมรับ quest แล้วเนาะที่รัก
รับแล้วค่ะเหลืออีกสองตัวเขาตายเมื่อกี้
รับ quest ก็คือ สู้กับพวกนี้ปะสู้พวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเธอ ally กับเราก่อน ally กับเราก่อนข้างบนเหรอ
ไม่ข้างบน โอเค
ally ก่อน
ได้ข้างบน
รับเป็นอยู่ใช่ปะโอเค
รับเป็นดีคะ
รับแล้ว มาแล้ววะมาวะ
เป็นลูกศิษย์คิงนอนก็ต้องรับเป็นดิใช่ปะ
อยู่ละครับอยู่ละครับใช่ครับคุณต้องเป็นลูกศิษย์ผมอะได้แค่ลูกศิษย์นะนี่ไง
อ้าว โอ้โห
มาดิ
คุณทำไม skill มันสวยจังอ่ะ
สวยไหมสวยไหมผมว่าเออเนี่ยไหม
สวยมากทุกคน
สวยนะ skill แม่งโคตรสวยฟีนิกซ์อะอ่ะที่รักเอาเลยเนี่ยตัวนี้
skill ของเอฟเฟกต์สวยมาก
โอเคนี่
ของฟีนิกซ์
ตีไปเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคนี่เลยอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ปะ
เนี่ยเห็นไหม
เธอ
ใช่เรียบร้อยละ
ครบแล้วใช่ไหมเอ้าสองตัวไม่ใช่เหรอตัว
ใช่ครบแล้ว
โอเคไปรับ quest ใหม่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับ quest ใหม่
ผมจะเปย์นะจะเปย์ให้แฟนผมด้วยก็คือด้านของอ่านี่เนาะที่รักเนาะฟาร์มใช่ไหม อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
อ่าคูณสองเหรอ
ใช่คูณสองอ่ะผมเปย์ให้คุณเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไปซะ
อ๋อ ฮะจริงเหรอ
ใช่โคตร้นานนะฮะ
เฮ
ก็เดี๋ยว
<laughs> ได้แล้ว
ได้ใช่ปะขึ้นปะที่ตรงที่สีม่วงปะ
ได้ ได้แล้วทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มข้างบนรอคุณนะ โอเค
ได้เลยค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
กำลังไปแล่นแล่นไปอยู่แล่นไปอยู่
โอเค สนุกไหมคุณเล่น Blox Fruits นี่สนุกไหมคือต้องบอกก่อนนะว่าแฟนผมเนี่ยเขาเพิ่งมาเล่นนะครับผมก็คือผมฟาร์มให้ตั้งแต่อาโลกหนึ่งนะครับยันโลกสามเลยนะหลังจากนั้นคือเขามาเล่นเพิ่งได้คอมมานั่นเองนะครับเป็นไงเล่นสนุกไหม Roblox
สนุกค่ะลูกแบบเล่นเพลินๆเลยนะทุกคน
เย็ดถือว่าดีนะ
แบบฟาร์มได้เรื่อย
ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าแจ่มเลยนี่สามตัว
ๆนี่
เมื่อกี้มีสี่ตัวป่าวะสามเหรอตรงนี้นี่
นี่นี่สี่ค่ะข้างบนนี่มีสี่ข้างล่างมีสอง
ข้างล่าง โอเคใช่เลยใช่เลยเนี่ยตีเลยที่รักนี่ก็หนึ่ง quest ได้เท่าไหร่ที่รักคือมันเท่าไหร่วะไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แอเรียลเหรอหรือว่าอะไร
ผมก็ ไม่ไม่ไม่ quest อะ quest quest หนึ่งต้องฆ่ากี่ตัว
แปดตัวค่ะ
แปดตัวใช่ไหมตอนนี้ก็กี่ตัวละ
ได้แปดตัวตอนนี้ห้าตัว
ตอนนี้ ห้าตัวใช่ไหมโอเคอีกสามตัวนี่อะนี่เลย
สาม
จริงๆคุณฟาร์มคนเดียวก็ได้ไหวนะเนี่ยคือแฟนผมชิลแล้วตอนเนี้ยเขาใช้ผลพานะบวกกับโยรุนะครับผมก็ฟาร์มได้ชิลอยู่แล้วนะนี่เลย
เฮ้ย เย่โอ๊ยโอ๊ยตาย
เดี๋ยวเราเข้าไปตีบอสนะที่รักโอเค
ได้เลยค่ะ
นี่โคตรแรงนะครับผมนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ครบยังอ่า
คบตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยใช่ไหมนี่เวลเวลขึ้น
หมายถึงสถานะของเราอะ
เฮ้ยคุณดูเป็นไงโอ้ธรรมดาครับผมแฟนผมเล่นมุกใส่ผมด้วยโคตรเขินเลยสุดหล่อ
<laughs> ฮะเขินจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะเขินจริงเปล่า
เด็กๆเขินครับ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 คือคน
<laughs> เธอแล้วเขาตีบอสได้แล้วเหรอ
ยังยังยังคุณฟาร์มนี่ก่อนคุณดูเขาเหม็นความรักจ้าแล้วอีก
โอเค
quest หนึ่งอ่ะจะรับได้ตอนไหนอีก quest หนึ่ง
อีก quest หนึ่งรับได้ตอนหนึ่งหกสองห้าค่ะอีกสี่อีกสี่เวลก็ไปรับอีกอีกที่หนึ่งได้ละ
อ๋อ โอเคได้เลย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 เดี๋ยวผมฟาร์มรอคุณ
อีก area หนึ่งอะ เห็นไหมชำนาญปะล่ะ
ครับผมชำนาญครับชำนาญครับผมก็ผมก็ช่วยแฟนฟาร์มนะใน อี พี นี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมนอกจากช่วยแฟนฟาร์มนั่นเองนะครับใช่แล้ว
จ้าขอเวลาแปลงร่างก่อน <laughs> ได้ได้ละได้ละเปิดหาที่การสังเกต
ได้ได้ได้ โอเค โอเคคุณเอาเลยสวยคุณอัพด้านของดาบใช่ไหมตอนนี้
ยังไง ได้ซอสไง
เธอเธอเธออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาให้หมดเอาให้หมด
ดับ อ๋อเหรอเธอตัวเธอคือนกนี่ใช่ไหมฟีนิกซ์ใช่ไหม
ใช้ skill เธอใช่ใช่เธอลองใช้ skill ดูดิ skill Z skill X อะ
ใช้เขาใช้ตลอดใช้ตลอด
โอเคใช้เป็นใช่ปะโอเคมาแฟนผมก็เริ่มเล่นเป็นแล้วนะก็เริ่มชินแล้วที่รักเนาะได้คอมมากี่วันละหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ
ใช่ หนึ่งอาทิตย์ถึงเหรอเธอเพิ่ง
ยังเหรอ
สิบสามสิบสี่สามวันเองค่ะ
เออยังยังสามวันสามวัน
สามวันเองเพื่อน
เออ
สามวันเอง
เพิ่งได้เล่นคอมสามวันนะอันนี้คือแฟนผมคือเขาไม่เคยคือแฟนผมอะไม่เคยเล่นคอมนะอันนี้ต้องพูดก่อนเนาะ
เอ้ยงอมเลย
นั่นแหละก็คือแบบ
ไปเล่นค่ะแต่ว่าไม่ได้ชำนาญอะไรเลยแบบความรู้พื้นฐานก็ไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้สนใจสายนี้อยู่แล้วอะเด็กๆ
เจ็ดเจ็ด
แต่แบบเออแต่ก็เรียนรู้ได้
นี่ที่รัก เนี่ย
ไหนอะ
ครบครบหรือยังครบหรือยัง
ครบแล้วไปรับ quest ก่อน
โอเคไปไปไปรับก่อนไปรับก่อนโอเค มาโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนเนาะที่รักเนาะจนถึงเลเวลอ่านั่นเลยการข้ามไปตรงข้างบนเลยเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะโอเคขออนุญาตตัดไปก่อนละกันเดี๋ยวมันจะนานนะครับตรงนี้โอเคไหมไปตัดไปเลยละกันนะครับ
โอ้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมแฟนผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะมามาที่รักขึ้นมาเลยนี่แฟนผมทางนี้ดีกว่าที่รักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออขึ้นตรงนั้นก็ได้โอเคสวย
ได้แล้วได้แล้ว
ค่อยๆขึ้นไปนะ กระโดด
<laughs> นิ้วล็อกแล้วเนี่ย
นิ้วล็อกเลยเหรอที่รัก
มาแล้ว
save ก่อน save ก่อน save ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบวก save ก่อนตรงนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงเจอละนี่บักตัวสีเทาตรงนี้เลยบักตัวสีเทาใส่หมวกแกร็บนะครับผมใส่หมวกคาวบอยนะเดี๋ยวเราก็รับ
ไหนอ่ะ
quest ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ต้องรับตรงนี้เนาะโอเคที่รักนี่มานี่เลยรับ quest ตรงนี้เลยนี่นี่
ใช่ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละใกล้น้ำเลย
โอเค อ่ะรับแล้วก็ตีข้างบนนี้เลยครับนี่ข้างบนนี้เลยขึ้นมาข้างบนนี้ตีเลยเปิดฮาคิเห็นแล้วนั่นแหละที่รักสามตัวนะ quest นี้เท่าไหร่นะที่รักฟาร์มตัว
หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟาร์มฟาร์มกี่ตัวมันให้ฟาร์มกี่ตัว
แปดตัวเหมือนเดิมอีกฝั่งนู้นอีกอะฝั่งนู้นตรงข้ามเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นอะ
แปดตัว อ๋อโอเคเธอมาตีนี่ก่อนเลยๆโอเค
นึงนะ
ตีนี่เสร็จแล้วไปตีฝั่งนู้นต่อเนาะให้มันเร็ว
ได้
โอเค ตีเลยตีเลยเออเออนี่ใช้ skill Z skill อะไรเออนั่นแหละไปมานี่เลยเธอกดตัวตัว T ดูมันมันคือพลังพลังวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งวิ่งมาเลยเราไม่จำเป็นต้องไปกดโอเคตรงนี้รู้สึกว่าเยอะกว่านะสี่ตัวเลยเนาะอู้หลายหลายหลาย่งั้นเรามาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะที่รัก
ใช
เราว่าเยอะกว่านะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดูดิหลายตัวมากนะครับผมไม่มีตัวเดียวใจเย็นที่รักเรารวบให้เธอตีเลย
ได้เลยค่ะ
ไม่มีใครนะเนี่ยที่ทำอย่างนี้ให้หรือปะแย่เลยโคตรแอคแอคน่ารักกัน
เดี่ยวเกิน
แอคน่ารักกันเอาก็จริงครับเอาก็
เด็กๆดูเยอะเด็กๆดูเยอะ
ก็จริงนะครับผมไม่เคยไปฟาร์มอย่างนี้ให้ใครนะครับช่วยใครฟาร์มไม่ไม่เคยนะไม่มีนะโอเคคุณตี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 ข้างล่างหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัว
โอเค จ้า ไหนอะอ๋อนี่ไง
เนี่ยโอเค เรียบร้อยไปตรงนี้ต่อเลย
โอเคเจ็ดตัวละ
กี่ตัวละเจ็ดตัวใช่ไหมโอเคตรงนี้
เจ็ดตัวเดียวอีกตัวเดียว
อีกตัวเดียวได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคไปรับต่อรับมาฝั่งนี้เลยนะ ขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราก็ได้จะไปตีบอสไม่ตีพวกนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่แพพาผมแฟนเฮ้ยพาแฟนผมฟาร์มตรงบอสเลยละกัน ไม่ได้มันคือแบบผมเบลอร์อยู่นะคุณผู้ชมโทษโทษโทษเหมือนแบบผมไปเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับเบลอนะฮะช่วงนี้โอเคปะคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมพาแฟนตีบอสตรงนู้นเลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมแฟนผมก็ฟาร์มไปถึงเลเวลหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแล้วนะ
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแล้วใช่
ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะรับรับ quest ยังที่รัก
รับแล้วค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาสู้กับตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาแฟนผมไปตีบอสด้วยนะครับผมคือตอนนี้ผมจะพอละนะครับเราจะไม่ฟาร์มแล้วนะเราจะมาเล่นด้วยกันนี่อ่ะที่รักเปิดตัวใหญ่ตีเลย
ตีบอสค่ะ
เอามันเอามันเอามันตีมันตีมันสวยสวยตีไปเออใช้
มาแล้ว
skill ดาบน้อยเออนั่นแหละสวยงามเธอเปลี่ยนเป็นเป็นหมัดหมัดหมัดเราก็ใช้ skill หมัดด้วยก็ได้นะ combo ใส่หมัดเออนั่นแหละใส่มันเลยใช้ skill ดิใช้ skill เออเฮ้ยใช้ใช้ดาบเปลี่ยนใช้ดาบเลยด่วนๆเลยเป็นได้ไหมนะใช้ดาบง่ายกว่านะผมว่าใช้ดาบน่าจะง่ายกว่านะดิเดี๋ยวผมฮิวให้คุณอยู่ใกล้ผมดิ
นี่ตายแล้วจะตายแล้ว
ฮิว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 ผมให้ฮิวให้คุณอยู่พอเอาเลย
ผมจะตาย
เอาคุณตายเหรอ
ตาย
โอ้โหคุณตายอ่ะทิปเกิน นี่ไงบูมาที่เดิมมาที่เดิมมาที่เดิม
ไปไปไป let's go let's go
ด่วนๆเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลยมาเอามัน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 ตีดีตีดีตีดีเปิดขี้ก่อนเปิดขี้เกาะเปิดขี้เกาะเปิดขี้เกาะโอเคสวยตีตีตีเออแหละฟันเพียวๆไปฟันเพียวๆไปไม่ต้องพิ้วไม่ต้องพิ้วมากไม่ต้องพิ้วมากฟันตรงเออนั่นแหละเออนั่นแหละสวยสวยเออเรียบร้อยได้ได้ของไหมที่รักได้ได้ของไหมได้ของหรือเปล่าไม่รู้ดิได้ปะ
เออ ไม่ได้ดู
หรอไม่รู้นะแล้วหมากูเห่าอะไรวะเนี่ย
อืม
โอเคมาไม่เป็นไรมาที่รักมาเดี๋ยวเราจะพาแฟนผมไปเกาะแรกนะเฮ้ยเสียงหมาผมเข้าใหม่ปะที่รักเข้าปะเข้าเข้าเข้าใช่ปะโอ้โหหมา
เข้าเข้าเข้า ไอเฉาก๊วยไอเฉาก๊วย
เฉาก๊วยแม่งเห่าดังเกินไหมนี่โอเคเดี๋ยวผมจะพาแฟนผมเนี่ยไปเกาะแรกนะคุณผู้ชมแล้วก็ไปตีพวกกิกกี้นะครับผมเพราะว่าแฟนผมยังไม่ได้ของนะจากไอตัวนั้นอะไม่รู้ว่าได้ยังได้แล้วมั้งไม่รู้ดิเดี๋ยวก็พาพาไปตีนะที่รักเนาะ
ตรงเลขใช่ไหมเธอ
ใช่ใช่
ของอ่ะไม่มีไม่มีถึงหกเองใช่ไม่มีเจ็ดเลย
หรอ อะไรของ
อ้นได้เปล่าอ้นดูดิ
ผมได้แล้วได้นานแล้วของผมอะคุณยังไม่
ไม่ใช่คุณไม่ได้รับ quest ใช่ไหม
รับดิ
อ๋อ
แล้วคุณได้ไหมเมื่อกี้ quest อะได้ปะเวลเวลขึ้นไหม
ได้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 
เออเวลเวลขึ้นอยู่เวลขึ้นอยู่โอเคถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวจริงๆผมจะเสกบอสให้คุณเรื่อยๆก็ได้นะคุณทิพย์
เร็วขึ้นดิ ฮะคุณทำได้ด้วยเหรอ
ได้ดีได้ดีแต่ผมต้องเปย์แต่ผมต้องเปย์ดิแต่ผมต้องเปย์ดิมันไม่ไหวไง
เฮ้ยอัศจรรย์ เอา <laughs> พลังเงินเหรอ
มันไม่ไหว เออพลังมันนี่ดิ
พลังเงิน
พลังมันนี่ดิที่จะซื้อได้ทุกอย่างเลยเกมเกมเนี้ย
ใช่พลังมันนี่
เกมนี้แม่งหิวตังจัดเลยที่รักไม่รู้หรอมานี่
โหเธอ
โอเคมาเดี๋ยวเราซื้อเรือแล้วก็ไปเกาะแรกกันนะฮะเกาะแรกเกาะแรกเกาะแรกโอ้ยที่รักเทียนดิโอเคมาขึ้นมาเลยครับมาเลย
โอ๊ย <laughs> แดดเพลินโอ้ยโอ้ย
โอ้ โหโอ้อย่าเพิ่งแดดดิเดินดีๆเดินดีๆเดินเฉยก็พอแล้ว
<laughs> กระโดดเฉยเหรอ
เออโอเคสวยกว่าจะขึ้นได้
เออ อุ้ยเธอเหมือนเขาจะตกเลยเขาจะตกกับเขาจะตกตกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เซี่ยวเรือ
ยังไม่ตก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 แล้วเกาะแรกอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ตรงนี้
เอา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 คุณงงไหมนี่
ผมงงไงผมงงไง แล้วเรือเป็นโคตรหนักอ่ะเธอเธอหนักหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ ขาเขาใหญ่มากเลยดูดิ
อุ้ยใช่เหรออุ้ย
บึ้มบึ้มเลยอ่ะ
อุ้ยผมชอบนะบึ้มบึ้มอ่ะชอบด้วย
<laughs> เอาคุณแม่เอาแม่มาเด็กๆดูเยอะ
เออเด็กๆเยอะๆโอเคครับ
โอเคจะถึงก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไงข้างหน้านี้ไง
ใช่แล้วเดี๋ยวถึงก่อนนี้แล้วคุณก็รับ
Let's go
quest นะรับ quest นั้นก่อนรับ quest บอสด้วยเพราะว่าจะได้
ไม่ save เหรอ
อีพี ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save เพราะมันกระจอกแล้วคุณ
โอเคได้เลย
คุณตีชิลแล้วโอเคมาขึ้นมาเลย
ปึ๊บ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 
เย็ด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 มามามาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
ไปหาบอสใช่ไหม
มา quest ก่อนดิตรงนี้สุดท้ายเลยนะ
อุ้ยเธอเขาเขาตีที่เคยตีตายแล้วทุกคนทุกคนเชื่อปะตีคนเดียวด้วย
เจ็ดโคตรเอา
เคยตีตายละ
เดือดเกินเดือดเกินทำไมเธอเดือดขนาดนี้ที่รักจ้วน
เอาเธอเสกเลยเสกเลยพลังมันนี่เสกด่วนๆเลย
ไม่ไม่เสกไม่เสกมันมีอยู่แล้วเกิดแล้วใช่มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมาดิที่รักเอาดิเปิดตัวใหญ่ดิตีมันดิโคตรช้าโคตรช้าดิเออนั่นแหละตีมันตีมัน
อ้าว อ้าวเหรอ มาแล้ว เอา มันยังไม่ชินนะทุกคนรอแป๊บหนึ่งขอใช้เวลาก่อน
อย่าอย่า อย่าอย่าเพิ่งแดดอย่าเพิ่งแดดแดดบ่อยอย่าเพิ่งแดดแดดบ่อยตีไปก่อนตีไปก่อนคุณจะแดดบ่อยดิเออตีไปเลยเพียวๆเลยตีเพียวๆไปนี่นี่ไง
โอ้โห กิวฟีนิกซ์ที่อลังการจริงทุกคน
มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปตีไปตีไป skill Phoenix ก็เท่เนาะเธอเนาะ
ใช้ skill ใช่สวยมากมันสีมันแบบเข้ากันเลยเนี่ยเด็กๆที่ได้ฟีนิกซ์ที่เธอส่งผลไปนี่ถือว่าโชคดีมากนะ
สวยอะ โคตรชอบ โชคดีโชคดีคนที่ได้ไปนี่โชคดี
ใช่ได้ทั้งโยรุด้วยเออ
เดี๋ยวเย็นอ่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เดี๋ยวแจกนะครับผมวันเสาร์ดิเดี๋ยวแจกด้วยนะฮะอ่ะได้ของไหมไม่น่าได้นะ
อ้าว
ไม่น่าได้
โอ้โหไม่มีอ่ะไม่มีเลยอ่ะช่องเจ็ดอ่ะ
โอเคที่รักที่รักเปิดคลิปเลย
หืม
เออปิดคลิปดิปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยใช่
ปิดคลิปเหรอ โอเคแปลงร่างก่อนแปลงร่างเป็นสุดสวยก่อนโอเคโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาฟาร์มแล้วก็ตีบอสชิวๆกันเนาะไว้ยังไงเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันอีกโอเค
ใช่นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ผมด้วยพาแฟนฟาร์มวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันใครชอบดูผมก็กดไลค์ใครไม่ชอบไม่เป็นไรครับกดแชร์ไปกดตามและกดกระดิ่งโอเคผมไปนะครับวันนี้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับผม
<laughs> บายบาย see you.
see you ครับบ๊ายบายครับ